คนท้องติดเข็มกลัดทำไม คนท้องติดเข็มกลัดเพราะอะไร เข็มกลัดมีอะไรซ่อนอยู่ ดีร้ายจริงหรือไม่ ความเชื่อของแม่ตั้งท้องติดเข็มกลัดสำหรับแม่ท้องหลายคนที่มีการติดเข็มกลัดกับชุดคลุมท้อง หรือถ้าไม่ใช่ชุดคลุมท้องก็ติดเข็มกลัดบนเสื้อบริเวณท้อง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ก็สามารถสังเกตเห็นได้จนเกิดข้อสงสัยว่าติดเข็มกลัดที่บริเวณท้องเพื่ออะไร วันนี้เราจึงมารวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อไขข้อสงสัยทั้งหมดเหล่านี้ให้ทราบกัน มีดังต่อไปนี้ 1. ติดเข็มกลัดเหมือนแขวนพระให้ลูกในท้อง เพราะว่าถือว่าเป็นการป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆจะเข้ามากระทบลูกในครรภ์ โดยเชื่อว่าการติดเข็มกลัดจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆ เช่น ทูต ผี ปีศาจ วิญญาณ ร้าย สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งเร้นลับต่างๆที่จะเข้ามาทำร้ายลูกในครรภ์ ดังนั้นเพื่อความสบายใจและเป็นการป้องกัน แม่ตั้งครรภ์จึงติดเข็มกลัดไว้เพื่อป้องกันและเพื่อความสบายใจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อลูก 2. ติดเข็มกลัดแก้เคล็ดการแท้ง ความเชื่อหนึ่งอธิบายไว้ว่าเข็มกลัดจะช่วยกลัดลูกในครรภ์ไม่ให้หลุด ซึ่งหมายถึงเป็นการป้องกันการแท้งนั่นเองและจุดประสงค์ข้อนี้คือติดเข็มกลัดเพื่อเตือนสติให้แม่ท้องมีความระมัดระวังในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์อีกต่างหากเป็นการเตือนให้รู้ว่าเรากำลังท้อง ดังนั้นการจะทำอะไรสักอย่างไม่ว่าเดิน นั่ง นอน กิน จะต้องเพิ่มระมัดระวังให้มากขึ้นนั่นเอง 3. ติดเข็มกลัดไปงานศพในบางครั้งในบางกรณีที่แม่ท้องบางคนอาจจะไม่ได้ติดเข็มกลัดตลอดเวลาแต่เลือกที่จะติดเข็มกลัดช่วงที่ไปงานศพนั่นเพราะความเชื่อที่ว่าการติดเข็มกลัดจะช่วยป้องกันทูตผีวิญญาณร้ายที่จะเข้ามาทำอันตรายลูกในครรภ์ซึ่งว่ากันว่าช่วงตั้งครรภ์ร่างกายของแม่ท้องจะมีความอ่อนแอมากขึ้น พลังของร่างกายจะลดลง ร่างกายก็อาจไม่แข็งแรง ดังนั้นจึงง่ายต่อการสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามากระทบได้ หรืออาจจะมีสิ่งไม่ดีกำลังจ้องจับอยู่ คนโบราณจึงมีการแนะนำว่าควรติดเข็มกลัดเพื่อป้องกันไว้จะดีที่สุด 4. ติดเข็มกลัดเพื่อความปลอดภัยจากรอบด้าน ถือว่าเป็นกุศโลบายที่ฉลาดมากของคนโบราณ เพราะการติดเข็มกลัดเป็นเหมือนสัญลักษณ์บอกให้ทุกคนรู้ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังตั้งครรภ์ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เช่น ไม่เดินชน ไม่เบียดเสียด ไม่ผลัก ไม่ให้ยกของหนัก ไม่ให้ทำรุนแรงต่างๆ เป็นต้น ยิ่งในแม่ท้องที่ท้องไม่ใหญ่ หรือแม่ท้องสาว หรือแม่ท้องเล็ก จนอาจมองไม่เห็น มองไม่ออกว่าตั้งท้องอยู่ หรือไม่ จึงควรมีการติดเข็มกลัดเมื่อต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อให้คนรอบข้าง รู้ว่าแม่ตั้งครรภ์อยู่ รู้ว่าเป็นแม่กำลังตั้งท้องอยู่ เพื่อให้มีความระมัดระวังกันรอบด้าน นั่นเอง 5. เป็นการป้องกันการแท้ง เพราะเข็มกลัดเป็นตัวช่วยในการกลัดของเอาไว้ไม่ให้หลุดออกมา การนำมาติดเสื้อผ้าของคนท้อง จึงเชื่อว่าช่วยกลัดไว้ไม่ให้เด็กหลุดออกมาหรือแท้งนั่นเอง อีกทั้งยังช่วยให้เด็กออกมามีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ครบถ้วนทุกประการอีกด้วย ดังนั้นเข็มกลัดจึงถือเป็นสิ่งจำเป็น เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของคนท้องของแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ อย่างไรก็ดี แค่ติดเข็มกลัดเอาไว้ที่บริเวณท้องก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไร แถมยังช่วยเพิ่มความระมัดระวังและเพิ่มความสบายใจได้อีกด้วย ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ